คือบ่เนาะครับบาดนี้ยกมันหนักหลาย
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ครับพี่น้องผมจะพาทุกคนมาดูแปลงมันสำปะหลังนะครับ เป็นมันน้ำฝน เป็นพันธุ์พวงเพชรพี่น้อง แปลงนี้มีการปรับปรุงดินนะครับโดยการที่ ผมเอาขี้แกบนะครับมาโรยก่อนปลูก แล้วก็ที่สำคัญคือฉีดปูนขาวน้ำหลังปลูกนะครับเพื่อปรับค่า พี เอช ของดิน ให้อยู่ที่ระดับ หกจุดห้าถึงเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นระดับที่เหมาะสม แล้วก็มันสำปะหลังมันจะมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับถ้าค่า พี เอช ในดินเนี่ยมันอยู่ที่ หกจุดห้าถึงเจ็ด นะครับถ้าเราเอา เอาเครื่องไปวัดดู ในแปลงนี้เนี่ยผมใส่ปุ๋ยรอบเดียวนะครับโดยใช้สูตร สิบแปด แปด แปด นะครับเนื่องจากว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปุ๋ยราคาแพงมากนะครับจึงเลือกใช้สูตรนี้เพราะว่าราคาไม่สูง แต่ผมจะไปเน้นในเรื่องของการฉีดปุ๋ยทางใบแทน นะครับโดยผมฉีดไปทั้งหมดอยู่สามรอบช่วงมันอายุตั้งแต่สามเดือนขึ้นไป โดยผมเน้นที่ ตัวปุ๋ยที่มันเร่งแป้งนะครับมันมีค่าของการเร่งแป้งขยายหัวมันนะ ฉีดตลอดนะครับต้อง ฉีดสามรอบด้วยกันนะครับตั้งแต่มันสามเดือนขึ้นไปก็คือใช้สูตรเร่งแป้งขยายหัวมัน ซึ่งจากวันนี้เรา มาดูนะครับมาขุดดู ผลงานก็ผมว่าพอใช้ได้นะครับผลงานใช้ได้เลย หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่หัวดกแล้วก็หนักนะครับ มาซึ่งเป็นแบบนี้มันสม่ำเสมอทั่วทั้งแปลงนะครับของขนาดหัวมัน อย่าลืมครับอย่าลืมนะครับว่าก่อนปลูกทุกครั้งเนี่ย ควรใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก่อนปลูกหรือว่าถ้าเราไม่มีปุ๋ยอินทรีย์ก่อนปลูกอย่างเช่นที่ไก่แกบพวกนี้ ขี้ไก่แกบขี้ขี้วัว พวกนี้ครับถ้าเราไม่มีจริงๆเนี่ยเราก็ไปหาซื้อ ที่เป็น ในรูปลักษณะของการอัดเม็ดนะครับปลูกเสร็จนะครับมันอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเนี่ย ก็ค่อยใส่ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดลงไปซึ่งผสมกับปุ๋ยเคมี อาจจะเป็นหว่านก่อนปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับหว่านแล้วก็ไถกลบ นะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้รากมันสำปะหลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเนี่ยรากเขาเยอะเวลาเราใส่ไปพร้อมกับปุ๋ยเคมีเนี่ย ตรงปุ๋ยเคมีมันจะไปเกาะตรงปุ๋ยอินทรีย์นะครับทำให้ในช่วงในช่วงนี้ถึงฝนตกมันก็จะละลายไปกับฝนน้อยลงนะครับเพราะว่ามันจะไปเกาะตรงตรงปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละครับ ต้นมันสำปะหลังมันก็จะได้กินอย่างเต็มที่นะครับ ก็ลองดูนะครับ และที่สำคัญนะครับที่สำคัญอย่างยิ่งคือ อย่าลืมฉีดปุ๋ย อย่าลืมนะครับใช้ปูนขาวปรับสภาพความเป็นกรดของด่าง อาจจะเป็นปูนผง ปูนขาวชนิดผง หรือว่าอาจจะเป็นปูนน้ำก็ได้นะครับ เพื่อไปปรับค่า พี เอช ของดินเนี่ยให้มันอยู่ที่ระดับ หกจุดห้า ถึง เจ็ด นะครับ มันจะพอดี รับรองเลยว่ามันสำปะหลังของเราเนี่ยมันจะหัวใหญ่หัวดก ทั่วทั้งแปลง นะครับ หากชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ปลาเดียวยกบ่ขึ้นครับ ใส่รถหน้าใส่มันถือใจแม่ทัพ